น้อง เพื่อนไปเก็บเห็ดมา ตาหน่อยหน่วยเก้าเนี่ยครับ เอาลง เห็ดหยังกินได้แซ่บ เห็ดปวกตาบ นี่ได้หลายดอกครับมื้อนี้ เห็ดถือฝนครับถือฝนก็จะประมาณนี้ล่ะ เลือกเอาแต่ดอกที่มันแข็งครับดอก บ่แข็งก็ตีทิ่มครับเสียมฟาดทิ่มมันแค่ เป็นพันเลือกเอาแต่ดอกที่เอาได้ครับหลายครับ ฝนตก สี่ห้ามื้อแล้ว ส่วน ตาน้อยหน่วยเก่าเลยคอยเก็บออก เก็บออกไว้ว่าไรเพราะผมอัดมาครับนี่แหละเขาเอิ้นยัด เพราะฉะนั้นมันก็สิล้นตาครับ อันนี้เป็นเห็ดผึ่งครับหลายอยู่แต่ผมเอาแต่ดอกมันเอาได้ นี่ก็เอิ้นเห็ดผึ่งม้าหรือผึ่งหยังผมก็ เอิ้นบ่ถูก แต่ก็รสชาติก็จะ แซ่บอยู่แล้วแต่ผู้มักครับ มันดอกบานหลายก็เห็ดถือฝนผมก็จะเลือกเอาแต่ดอกที่มันแข็งแรงมา มื้อนี้ได้เห็ดปวกตาบหลายครับพี่น้อง หลายเลย สิบเป็นสิบครับ มีแต่ดอกใหญ่ขายาว นี่กีเห็ดไข่มีแต่จัมโบ้เอ นี่เห็ดเผิ่งหวาน นี่เห็ดปวกตาบ ตาบน้อยตาบใหญ่ นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็ดปวกตาบ อืมกีเห็ดไข่ซ้ำกำปั้นเขาว่าเห็นบ่ นี่ เห็นบ่ตาน้อยน้อยเนี่ยในนี่พี่น้องบ่ทันครึ่งนี่นี่ นี่ นี่เป็นสายหมานครับ เป็นไม้ตายเลยล่ะนี่เห็ดตาบ นี่แต่เห็ดตาบเห็นไหม นี่ดอกบานเห็ดไข่ อ้วน เห็ดปวกตาบดอกนี่แห้งจังพี่น้อง ดอกนี่แห้งคัก เห็นบ่พี่น้อง เห็ดปวกตาบ เห็ดถืกฝนก็จะประมาณนี้พี่น้อง เราก็เลือกเอาแต่ดอกมันแข็งครับ ดอกมันบ่ได้เราก็เอาเสียมฟาดทิ่ม นี่เป็นจั่งใดตาน้อยหน่วยเก่าน้อยซื่อๆเดะพี่น้อง พู้นเป็นจั่งใด เห็ดปวกตาบ ตอนนี้ก็กินบ่หมดแล้วเห็ดปวกตาบนะครับเห็นบ่ พี่น้องว่าเฮ็ดหยังกินจั่งสิแซ่บ เห็ดปวกตาบ เห็นบ่ เห็นบ่พู้น พู้น พู้น นี่เฮ็ดหยังกินจั่งสิแซ่บพี่น้องเบิ่งเอา ขออนุญาตไปอาบน้ำแล้วบัดนี้ เปียก เป็นไดพี่น้องสายเห็ดปวกตาบ มื้อนี้ล่าแต่เห็ดปวกตาบมาเลย นี่พี่น้อง กำลังหวานเลยนี่ ซุปนี่โอ้ยแซ่บนี่ซุปใส่ผักสะระแหน่จักหน่อย ผักชีใบเลื่อยเห็นบ่พี่น้องกินบ่หมดนี่สองกำนี่ เห็ดปวกตาบ นี่ก็ดอกใหญ่ๆพี่น้องเห็นบ่ ปวด ปวด นี่แหละครับเอามาให้เบิ่งเป็นน้ำจิ้ม ลูกชิ้นเอาไว้ต่างหาก